ผู้มีชื่อใน 4-01 เมื่อทำการขายไปแล้ว ปรากฏว่าภายหลังมาเสียชีวิตเอาละสิ จะทำยังไงดีครับ ไม่ว่าจะเป็นชายเสียหรือหญิงเสียนะครับสิทธิ์จะตกไปหาใคร นะครับอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ช่องของผมด้วย นะครับแบบชาวบ้านชาวบ้านอธิบายเข้าใจง่ายๆหากฟังผมอธิบายเสร็จแล้วถ้ายังไม่เข้าใจใต้คลิปวิดีโอมีคำว่าเพิ่มเติม นะครับก็กดเข้ามาคำว่าเพิ่มเติมจะเห็นรายส่วนตัวและในนั้นมีรายละเอียดครับกรุณาอ่านรายละเอียดก่อนทักมาหาผมส่วนตัว นะครับแต่ก่อนอื่นอยากให้คุณฟังคลิปให้จบคุณอาจจะไม่ต้องพึ่งผมก็ได้ นะคลิปนี้ตอบโจทย์ ไปลุยกันเลยครับ สวัสดีครับอยู่กับผมช่องหนุ่มหน้ามนคนเมืองขอนแก่นอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ยังไม่ได้ออกไปทำงานนะครับ เนื่องจากไม่ค่อยสบาย <coughs> ต้องขออภัยนะครับอาจจะมี ไอมีอะไรบ้างนะครับผมไม่ได้ตัดวิดีโอนะ ผมปล่อยยาวเลย ในส่วนของที่ดินสปก.นะครับในส่วนของที่ดินสปก.ก็ มีคำถาม จากทางบ้านมานะครับ ซื้อที่ดินสปก.ไปแล้วปรากฏว่าผู้ที่ขายให้เสียชีวิตนะครับ ตรงนี้จะทำยังไงนะครับ จริงๆอ่ะ การซื้อขายที่ดินสปก.มันผิดกฎหมายนะครับมาตรา 39 นะครับและถ้าจะไปฟ้องคนที่ซื้อไปแล้วบอกว่ามันผิดกฎหมายเนี่ยเพราะคนขายก็ไม่เคยได้บอกเราถ้าจะไปฟ้องนะครับ เพื่อจะเรียกร้องเงินคืนเนี่ย ก็ผมมองว่าตรงนี้นะ ไม่ได้ครับเพราะอะไรเพราะมันมีมาตรา 150 นะครับอันใดที่ ทำแล้วมันขัดต่อตัวกฎหมายนะครับก็คือจะเข้า มาตรา 150 นะครับอันขัดต่อความสงบอันดี นะครับขัดต่อศีลธรรมอันดีงาม เพราะฉะนั้นการที่ประพฤติผิดนะครับ ก็ไม่สามารถเรียกร้องเงินคืนได้ นะอันนี้ผมย่อๆมาให้แบบเข้าใจง่ายๆนะครับไม่ได้พูดตัวกฎหมายเต็ม ทีนี้ในส่วนของทำยังไงในส่วนของเสียชีวิตแล้วทำยังไงนะครับ เราลองมา เรียบเรียงกัน คนที่ ซื้อ นะครับปัจจุบันนี้ ก็มีระเบียบที่ปรับแก้ขึ้นมาก็คือเขาเรียกว่าระเบียบข้อ 62 นะครับมีการปรับแก้ขึ้นมาโดยให้ผู้ที่ ได้ที่ดินแบบผิด ประเภทนะครับ เขาไม่ได้บอกว่าซื้อขายนะ ท่านไปอ่านดู นะครับได้ที่ดินมาแบบผิดประเภทไม่ว่าจะเป็นการได้มา โดยการยกให้ไม่ว่าจะ เช่านะครับไม่ว่าจะซื้อจะขายอะไรก็แล้วแต่แต่ในนั้นไม่ได้เขียนไว้นะคือได้ทุกรูปแบบ ที่เราเข้าไปอยู่ในที่ดินของ คนอื่น นะครับคำว่าคนอื่นนั้นก็คือคนที่มีชื่อใน 4-01 ที่ได้รับอนุญาตจากสปก.ให้เข้าทำประโยชน์นั่นแหละ นะแล้วเขามาขายให้เราเราก็เข้าไปอยู่พอเข้าไปอยู่เสร็จปุ๊บนี่ เขาเสียชีวิตขึ้นมา ถ้าเราใช้ตามระเบียบตรงนี้นะครับ เราก็ต้องไปขอร้อง ญาติโกโหติกาของผู้เสียชีวิตต้องใช้คำนี้นะครับแต่ถ้าฝ่ายเสียชีวิตเป็นสามีนะสิทธิ์ก็จะตกมาหาภรรยา นะครับแต่ถ้าภรรยาเสียชีวิตสิทธิ์ก็จะตกไปหาสามีจะจดทะเบียนสมรสก็ได้ไม่จดก็ได้อันนี้สปก.ไม่ได้บังคับนะครับ ต้องเข้าใจตรงกันนะ จดก็ได้ไม่จดก็ได้ขอให้ มีคนรับรู้รับทราบว่าอยู่กินกันฉันสามีภรรยา <coughs> นะครับฉันสามีภรรยา เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ จะต้อง ไปอ้อนวอน เอาหลักฐานการซื้อขาย นะครับ เอาหลักฐานการซื้อขายไปยืนยันกับทายาท ของบุคคลดังกล่าว นะครับว่าได้มีการทำ นิติกรรมกัน ระหว่างชาวบ้านกับชาวบ้านทำกันเองเนี่ยได้ทำด้วยกันเนี่ย นะครับแต่ถ้ามีบางเคสนะ ทั้งผัวทั้งเมียเลย สมมติผัวเป็นผู้มีชื่อนะครับ เมียไม่ได้เป็นผู้มีชื่อหรอกแต่อาศัยอำนาจเมีย <laughs> นะก็ เซ็นยินยอมด้วยกันทำหนังสือสัญญาซื้อขายโดยเซ็นลงไปด้วยกันอันเนี้ย ก็ถือว่าต่อให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียชีวิตนะครับ นะก็ถือว่าทำผิดเงื่อนไขทั้งสองท่าน นะครับร่วมกัน ทำผิดนะครับเพราะฉะนั้น ก็จะต้องมีการไปเซ็นสละสิทธิ์ที่สปก.ประจำจังหวัดนั้นๆที่ที่ดินตั้งอยู่ให้กับบุคคลที่ซื้อไป นะครับ แต่ถ้าไม่มีลายเซ็นอย่างที่กล่าวมา ก็ต้องมีการขอร้องกันแล้วก็ ต้องมีการพูดคุยกันแต่ถ้าเสียชีวิตทั้งสองท่านทั้งคุณพ่อคุณแม่สิทธิ์ก็จะตกเป็นของลูกๆทายาทลำดับถัดมานะครับก็ จะต้องให้ลูกๆไปเซ็นสละสิทธิ์แต่สิทธิ์มันตกไปที่ลูกแล้วนะครับจะต้องไปขอรับการจัดที่ดินแทนที่ก่อนพอรับเสร็จถ้าท่านอยากจะ สละสิทธิ์ ให้กับบุคคลที่ได้ทำประโยชน์ในพื้นที่อยู่แล้วก็คือเขาซื้อมาแล้วเขาเข้าทำประโยชน์เลยอย่างเงี้ย คุณก็เซ็นสละสิทธิ์ให้เขาเรื่องมันก็จบนะครับ แต่บางครั้งบางทีเรื่องมันไม่จบเพราะ ญาติญาตินี่แหละลูกๆนี่แหละไม่ยอมเซ็นให้กับผู้ที่ ได้ทำการซื้อขายกับคุณพ่อคุณแม่เรา ก็บอกว่าได้สิทธิ์ตกทอดมานะครับแต่อย่าลืมนะครับ สิทธิ์ตกทอดมาก็จริง อย่าลืมนะครับว่าท่านทำไมต้องขาย นะ ทำไมต้องขายต้องลอง นึกดูดีๆนะ ก็มีบางท่านขายไปใช้ส่วนตัวก็มีแต่บางท่านขายไปก็มาให้พวกคุณนั่นแหละลูกๆหลานๆนั่นแหละ เพื่อไปร่ำไปเรียนนะครับซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ซื้อจักรยานให้เป็นค่าคอร์สค่าเรียนค่าเทอมต่างๆค่าหอพักค่าเที่ยว นะค่าเที่ยวผับเที่ยวบาร์ ท่านเคยคิดตรงนี้ไหมผมไม่เชื่อถ้าใครเรียนระดับอุดมศึกษาแล้วไม่เคยเข้าผับเนี่ย น้อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นเงินของคุณพ่อคุณแม่ที่ขายที่ดินสปก.นั่นแหละนะเป็น นะผมไม่ได้บอกว่าเป็นทุกคนนะแต่มีแน่ครับและเยอะด้วย นะครับ นะจากประสบการณ์ของผมนะ เขาเรียกว่าอาบน้ำร้อนมาก่อน <laughs> เนาะ ทีนี้ ในเคสลักษณะแบบนี้ เราจะต้องไป สละสิทธิ์นะครับ อย่างน้อยเราก็ คือผมไม่ได้ไม่ยุยงให้คุณเสียที่ดินนะที่ดินของคุณอ่ะมันเสียตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ที่เอา ไปขายแล้ว ปกติรัฐจะต้องเพิกถอนครับ ถือว่าคุณใช้ที่ดินแบบผิดประเภทคุณเอาไปขายให้คนอื่นไม่ได้ใช้ตามวัตถุประสงค์เป็นเกษตรกร นะครับ แล้วก็คนซื้อก็ไม่มีสิทธิ์แต่เนี่ยมันมีกฎหมายระเบียบใหม่ขึ้นมาจะหมดเขตใน9 ธันวาคมปี68นี้นะเพราะฉะนั้นก็ไปทำให้มันเรียบร้อยซะจะได้ไม่เกิด ขุ่นข้องหมองมัวกันบาดหมางใจกัน นะครับถ้าเรารับรู้รับทราบว่ามีการซื้อขายจริง นะครับจริงๆอ่ะสิทธิ์มันขาดไปตั้งแต่ซื้อขายแล้วนะครับก็คือเจตนาสละสิทธิ์ไปแล้ว นะ เพราะฉะนั้นอันนี้ผมก็มาฝากไว้ให้คิดสำหรับคนที่เป็นทายาทของผู้เสียชีวิต นะครับ แล้วถามว่าเอ๊ะแล้วเราจะ ไม่เซ็นได้ไหม ได้ครับแต่ในอนาคตก็ต้องมีการฟ้องร้องกันพิสูจน์กันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคนที่ซื้อก็ไม่ใช่ว่าถูกกฎหมายนะครับ ถ้าเลย9 ธันวาไปเนี่ย ก็จบเหมือนกัน นะถ้ายังไม่ได้ไปยื่นเอกสารคำร้องคำขอที่ขอใช้ประโยชน์ในที่ดินโดยได้ที่ดินมาแบบไม่ได้รับอนุญาตเอกสารฉบับนี้มีชื่อว่าสปก. 4-163 ถ้าคุณไม่ได้หางบัตรตัวนี้มาจากเจ้าหน้าที่ คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะ ถูกคัดเลือก นะเห็นไหม มันยังมีคำว่าถูกคัดเลือกอีกนะ มันยังไม่ได้จบซะทีเดียวนะครับ ต้องมีการคัดเลือกอีกนะประมาณต้นปี69เป็นต้นไปนะครับ ทีนี้ในกรณีที่ ไม่เซ็นล่ะ ไม่เซ็นก็ไม่เป็นไร นะครับ นะทายาทอะเมื่อ ผ่านการยื่นเช่าไปขอเจตนายื่นเช่าไป สมมติเริ่มต้นปี69ค่อยๆฟังไปนะใครไม่อยากฟังก็กดทิ้งไปนะครับ ผมไม่สบายผมพยายามเรียบเรียงอยู่ ต้นปี69จะมีการออกมาตรวจสอบ ก็ต้องมี การมาพบมาเจอ บุคคลที่ไม่ได้รับอนุญาตไม่ใช่วงศาคณาญาติของคุณเลย เข้าอยู่ในที่ดิน พอเข้าอยู่ในที่ดินอะไรเกิดขึ้นครับก็ถือว่าที่ดินแปลงนั้นน่ะ คุณพ่อคุณแม่ของคุณที่เสียชีวิตหรือตัวคุณเองรับรู้รับทราบแต่ไม่ยอมรับรู้รับทราบณเวลานี้ ได้อนุญาตให้เขาเข้าไปอยู่ไปทำประโยชน์ทำกินเป็น20ปี30ปีเป็น10ปี20ปีปลูก ต้นยูคาลิปตัสปลูกต้นยางปลูกอ้อยปลูกมันสำปะหลัง จนบาง คนขุดแม้กระทั่งวางบ่อ บำบัดน้ำ นะครับ อันเนี้ยมันคือหลักฐานประจักษ์ ชัดแจ้งแดงแจ๋เลย ว่า คุณทั้งหลายแหล่ที่สมัยครั้งที่มีชีวิตอยู่แล้วก็ได้สิทธิ์จากสปก.เนี่ย เจตนาสละสิทธิ์ให้บุคคลนี้แล้ว ถึงบุคคลนี้จะไม่มีสิทธิ์ณตอนนั้นแต่ตอนนี้เขามีสิทธิ์ยื่นใน 4-163 เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่นะครับ ผมวนกลับมาหาเจ้าหน้าที่ก่อนผมเข้าใจว่าท่านเหนื่อยมากตอนนี้เพราะคนไปเต็มเลยผมได้ข่าวว่าบางจังหวัดนะทำงานล่วงเวลาไปจนถึง 2 ทุ่มนะครับมีคน โทรมาบอกผม ขอชื่นชมนะครับขอชื่นชมมาก นะ ผมไม่แน่ใจว่า ไม่ขอเอ่ยชื่อจังหวัดก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวมันไม่ทั่วหน้า <laughs> ทำจนถึง2 ทุ่มเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้กลับบ้านนะครับ ขอชื่นชมนะครับเจ้าหน้าที่สปก.จังหวัดนั้นๆแหละที่ทำนะครับลักษณะแบบนี้แต่ ถ้าท่านจัดเรียงคิวดีๆก็อย่างว่าแหละ ก็จะไป ได้นะครับแต่ถ้า ชาวบ้านชาวเมืองเราไม่รับรู้ข้อมูลข่าวสารอะไรเลยเนี่ยจะไปพึ่งแต่เจ้าหน้าที่เลยเนี่ย ไม่ได้ฟังข้อมูลข่าวสารอะไรไปเลยไม่ได้เตรียมอะไรไปเนี่ยมันก็เป็นงานลำบากของเจ้าหน้าที่เหมือนกันนะเรื่องนี้นะครับก็น่าเห็นใจเจ้าหน้าที่แต่ละที่มีแค่ 4-5 คน 6 คน นะครับ กำลังคนน้อยแต่ละแผนกนะ2 คนก็มี นะครับ นี่แหละถ้าเขามาตรวจสอบเจอ ภายหลังนะครับ ท่านก็ถูกเพิกถอนสิทธิ์อยู่ดี นะครับ ถ้าท่านมันไม่ไปยอมเซ็นสละสิทธิ์นะ แล้วถ้าท่านมีที่ดินแปลงอื่นๆอีกที่เป็นสปก.อยู่ ท่านไม่สละสิทธิ์แปลงเนี้ยแปลงที่มีการขายกันเนี่ย นะครับท่านก็ถูกเพิกถอนทั้งหมดอ่ะ อันนี้กรณีที่ไม่ใช่มรดกนะแต่ถ้าเป็นมรดกอ่ะก็ถูกเพิกถอนเฉพาะแปลงมรดกนะครับเพราะยังไม่ได้คุณยังไม่ได้ไปรับ นะในฐานะทายาทแต่คุณก็มีสปก.ของคุณอยู่แล้วที่อื่นอันนี้ไม่เกี่ยวกันแต่ถ้า มันมีบางคนที่ขายไปแล้วยังไม่ได้เสียชีวิตไงครับและไม่ยอมไปเซ็นสละสิทธิ์อยากจะเก็บไว้ให้ลูกให้หลานอย่างเงี้ย ถ้าจับได้นะ เพิกถอนขึ้นมานะครับถอนแปลงอื่นด้วยนะที่มีชื่อของคุณ อันเนี้ยผมฝากไว้ให้คิดนะครับ ผมพยายามเรียบเรียงข้อมูลมาให้สำหรับคอมเมนต์นะครับก็ความยาวประมาณ13นาทีก็ประมาณนี้ ใครไม่เข้าใจก็ใต้คลิปวิดีโอผมรับปรึกษาปัญหาที่ดินนะครับทุกประเภทกดคำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปจะเห็นไลน์ส่วนตัวอันนี้เข้ามาพูดคุยกันได้ นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีครับ